สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาเพื่อนๆมาแซ่บๆกันนะคะ น้ำพริกปลาทูกับผักต้มนะคะ ผักสด ผักต้มผักสด พริกทอด เห็ดชุบแป้งทอด มาเด้อ กินด้วยกันแซ่บๆจ้าเพื่อนๆ มา กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตานะคะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆมาเด้อกินข้าวกัน <laughs> เป็นน้ำพริกนะคะ วันนี้น้ำพริกปลาทู ผักยั่วๆนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตานะคะ เพื่อนๆ สไตล์ใครสไตล์มัน ยายก็อย่างนี้แหละ ชอบใครชอบมันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหาว่าไปเจตากินแต่น้ำพริกกินแต่ส้มตำกินแต่ <laughs> มันอยู่แต่คนชอบเนาะ เห็นไหมหมูยะหมูยายก็มีเยอะแยะ <laughs> แต่ไม่ชอบกิน กินอยู่ นิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู อืมอร่อย น้ำพริกวันนี้อร่อยอร่อย อืม วันนี้จะมากินหรือจะมาเล่านิดนึง เนาะจะเล่าแบบ เอฟ ซี นะคนดูนะเวลาดูก็ ช่วยใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะเพื่อนๆคือแบบว่า ก่อนจะคอมเมนต์อะไรก่อนจะพูดอะไรต้องคิดให้รอบคอบก่อนเนาะอืม <laughs> แต่ยายเนาะ จริงๆแล้วยายไม่ไม่ได้เอาสมองไปใส่ใจในเรื่องนั้นมากมายหรอกคอมเมนต์อะไรเนาะแต่ว่า สังเกตดูนะเวลายายตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี บางคนน่ะ หัวข้อยายก็เขียนอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ยังมีคำถามอีกเนาะ <laughs> บางอย่างก็ในคลิปยายก็คุยแบบคือดูไม่จบแล้วก็ถามมานะแต่ยายก็จะตอบให้หมดเนาะ บางคนหัวข้อก็เขียนอยู่ทนโทษ เอ่อเก็บ <laughs> ที่ยายขึ้นไปเขย่าแอปเปิลหัวข้อว่ายังไงนะที่เก็บแอปเปิลแอปเปิลเยอะๆนะอืม ก็ยังมีถามว่าเก็บไปเก็บไปทำอะไรเออ ถ้าหัวข้อเก็บไปไว้แลกน้ำผลไม้นะยายก็ตอบ อืม แล้วก็ การเปรียบเทียบด้วย ต้องเปรียบเทียบการใช้ชีวิตเปรียบเทียบการกิน เปรียบเทียบประเทศอืม จะเอาประเทศยายไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นก็ไม่ได้ แต่ก่อนสมัยก่อนยายก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ยายก็จะไม่มาแบบ แสดงความคิดเห็นอะไร แกบอกว่าประเทศนอกเออประเทศนอกคุณรู้ไหมว่าประเทศนอกมันอยู่ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเอาประเทศเยอรมันไปเทียบกับประเทศนู้นมันก็ไม่ได้อืม นั่นแหละ พวกผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่มันก็บางประเทศมันก็ขึ้นบางประเทศมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมอ่ะ การกินการอยู่การทำคลิปเหมือนกันอืม คนเขาเก่งเขาก็ทำคลิปดีมีคนดูเยอะเนาะอืม ยายก็ ทำของยายมาอย่างนี้ตั้งแต่นานแล้วเนาะยายก็ จะพูดอยู่เสมอว่า ความสามารถของเรามีแค่นี้ ไม่ได้ทำคลิปเป็นอาชีพ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง กินอยู่แบบพอเพียง บางคนที่เขาทำเขาแบบว่าเขาเก่งแบบว่าเวลากินเวลาอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อของมา ทำมาจัดมาให้สวยมากินอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพื่อน บางคนก็ไม่กินโชว์ก็จะมีคลิปแบบ พาไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นเขาก็ขับรถไปถ่ายสถานที่มาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับยาย มันวนเวียนอยู่แต่ในสวนในในนี่แหละอย่างงี้แหละเออ เนาะ จน เอฟ ซี รู้ซอกรู้มุมหมดแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนยายชอบอะไรกินอะไร <laughs> อืม มองนกข้างนอก นกมากินมากินองุ่นมากินเอ่อผลกุหลาบ หน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวแล้วนกเขาไม่มีอะไรกิน ก็จะมาหากินพวกผลไม้ที่เหลือๆนี่แหละทั้งองุ่นทั้ง ผลกุหลาบอะไรเงี้ย เพราะว่า พวกข้าวสาลีพวกอะไรเนี่ยเขาเขาตัดหมดแล้วใช่ไหม หน้าหนาวนะ บางบางบ้านนะก็ทำ บ้านหลังเล็กๆไว้ให้นกแล้วเขาก็จะเอาพวกเมล็ดทานตะวันพวกอะไรไปไว้ในนั่นนะ <laughs> บางคน นึกว่านึกว่าอะไรนะศาลศาล <laughs> ศาลเขาเรียกว่าอะไรศาลเจ้านะบ้านนก พูดแล้วพูดอีกนิดนึง ยายก็พูดอยู่ความพอเพียงเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะความพอเพียง ความพอเพียงทาง ความคิดความพอเพียงทาง ฐานะ การเป็นอยู่ ความพอเพียง ในการเลี้ยงการต้อนรับแขก อืม เห็นซื้อของเยอะกันไหนบอกว่าพอเพียง ยายเลยไปไม่ถูกเลย <laughs> เห็นซื้อหมูเยอะก็ไหนว่าพอเพียง หมูมันก็ต้องกินทุกวันใช่ไหมเพื่อนๆไม่ได้ว่าซื้อแบบ <coughs> กระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมอย่างนั้นอ่ะไม่พอเพียงแน่นอนอืม หมูของกินของใช้เนี่ยมันต้องกินต้องใช้ ไม่ได้ซื้อมาทิ้งมาขว้าง เวลาทำกับข้าวเลี้ยงแขกเยอะ บอกว่า ทำไมไม่ทำอาหารแบบพอเพียงเลี้ยงแขกละบ้างล่ะทำอาหาร <laughs> ทำอาหารพอเพียงเลี้ยงแขกบ้าง เล่าให้แฟนยายฟังเด้อ แฟนยายบอกว่าอ๋อ บอกเขาไปเลยว่า ฉันกินฉันอยู่ทุกวันนี้ฉันพอเพียงแต่ว่าถ้าเกิดแขกมาที่บ้านอ่ะฉันจะจัดเต็มที่เลยฉันจะไม่พอเพียง <laughs> แฟนยายบอก <laughs> แฟนยายบอก ฉันจะจัดเต็มที่เลยไม่ต้องพอเพียง <laughs> โดยคุยด้วยข้าวหมดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย วันนี้กินไปคุยไปนิดนึงเนาะ ความพอเพียงมันมีหลายอย่างเนาะเพื่อนๆ ตอบไปแล้วก็ไม่เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจความพอเพียง ความพอเพียงก็ มันมีหลายอย่าง พอเพียงที่ยาย แขกมาบ้าน ไม่ใช่ไปสั่งร้านอาหารกับข้าว ร้านอาหารมาเลี้ยงแขก กับการที่เราทำเอง เห็นไหม สั่งร้านอาหารสะดวกสบายอยู่ไม่ต้องทำใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันแพงแต่เวลาเราทำเองมันก็ ไม่แพง อืม วันนี้กินด้วยพูดด้วยนะไปเรื่อยเปื่อยตามภาษายายตาเด้อ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพื่อนๆยายไม่สามารถที่จะบังคับใครได้เนาะ เราก็ทำเราก็กินนี่แหละให้ เอฟ ซี เก่าๆ เอฟ ซี ที่เขารักเราที่เป็นญาติ <laughs> เหมือนเป็นญาติกันที่ดูกันทุกวันนะเพื่อนๆ <laughs> ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ เมื่อกี้มันมองไม่เห็นว่ากี่นาทีกี่นาทียาวแล้ว วันนี้บ่นนิดนึงนะคะไม่ได้บ่นหรอกมามาคุยให้ฟังมาเล่าให้ฟังมาอธิบายให้ฟังแต่ว่า อย่างที่เรานั่นแหละยายยายเล่าไม่เป็นเล่าไม่เก่ง ถ้าคนเป็น เอฟ ซี เรามานานอาจจะรู้เนาะเออแต่บางคน ยังว่าแหละ <laughs> เริ่มดังแล้ว <laughs> คือตาเริ่มดังแล้ว อืม เริ่มดังแล้วเริ่มมี เอฟ ซี เยอะแล้ว แบบว่าเริ่มมี เอฟ ซี ใหม่ๆมาเยอะแล้วก็ มาดูแล้วก็ไม่ได้ดูมาตลอดแล้วก็ สักแต่จะพูดพูดพูดก็พูดไปเนาะอืม คำถามที่ว่า ทำไมไม่เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยอืมยายก็ พูดอยู่บ่อยเนาะ ไอเราแบบ จะพูดทุกคลิปพอพูดทุกคลิป ก็ยังมีคนแบบว่า จะพูดอะไรนักหนาเหมือนเหมือนอะไรเนาะมีอยู่คำหนึ่งที่ว่า โอ้มันแค่ แบบว่าเกินไปนะที่บอกว่ายายไม่ได้กลับเมืองไทยเตรียมโน่นเตรียมนี้ จะพูดอะไรซ้ำๆซากๆทุกคลิปไม่ได้กลับเมืองไทยคน เอฟ ซี เขาก็เห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะเอาใจยากเนาะเพื่อนๆว่าไหม <laughs> เออ ขนาดพูดบ่อยๆก็ยังมีคำถามมาเออเวลาพูดบ่อยๆก็ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นคนดัง <laughs> หัวเราะดังหัวเราะดัง อืม ทำไมไม่เก็บไปขายวะเนี่ย ไป ข้าวหมดโดยไม่รู้ตัววันนี้ข้าวหมดโอ้ย ปกติต้องเหลือ จะจะเติมข้าวอีกนะคะเพื่อนๆอร่อยน้ำพริกปลาทูเนี่ยอร่อยมากๆเลย ยายขอเติมข้าวหน่อยยายกินข้าวเยอะนะบอกให้ไม่ได้กินข้าวน้อยๆข้าวเยอะมาก อันนี้ยังเป็นจาน จานลึกนะคะไม่ใช่จานตื้น อร่อยวันนี้อร่อยจริงๆเพราะว่าเราปลาทูมาทอดเนาะ บายบายคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้บนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ดราม่านะคะ